สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับผม Bang Glove Aeng นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะพาไปเที่ยว กันที่งาน Big Mountain นะครับที่งาน Big Mountain นะครับณ ดิโอเชี่ยนเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไป รับชม บรรยากาศในงานกันนะครับว่า บรรยากาศในงานเป็นเช่นไรนะครับผมเพราะว่ามีทีมงานนะครับผม อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับเพิ่งจะเดินทางกันไปถึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในงาน Big Mountain กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ความรู้สึกของคนที่มาเที่ยวงานกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชม กันเลยครับ ครับก็ตอนนี้นะครับผมก็มืดค่ำแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ไหนเนี่ย มืดขนาดนี้ ที่นี่เขาใหญ่นะครับดิโอเชียนเขาใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไป ภายในงานนะครับ Big Mountain นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมว่า บรรยากาศภายในงานเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆที่อยู่ในงานกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในไป นี่นะครับผมเราก็เดินทางมา นี่เส้นถนนธนรัตน์นะครับอากาศก็เย็นสดชื่นสบายดีนะครับผม ก็มีนะครับบักเหลี่ยมก็ขับอยู่นะครับ ครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลย
นี่ครับผม
เหลี่ยมขับอยู่นะครับผม เหลี่ยมขับอยู่นะครับโอ้
รถจริงรถจริง
นี่นะครับเดี๋ยวเรา นี่เราแว้นมอไซค์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานที่ด้านในนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับงาน บิ๊กเมาเท่นในวันนี้นะครับ มัวแต่ดูกล้องนะฮะแม่งไม่ดูถนนเลยนะครับ เบรกชนตูดเขานะครับผมอากาศเย็นนะครับผมค่อนข้างจะเย็นนะครับประมาณ 20 องศานะครับ
เย็นมากครับเย็นมากครับ
นะฮะ อากาศเย็นนะครับผม ทางนะครับผม เฮ้ย ไปแล้ว มานะครับ เดี๋ยวเราไปชมในงานกันนะครับ โอเคนะครับไป let's go นะฮะรถก็จะค่อนข้าง จะติดนะครับผม ก็จะติด ยาวไปถึงหน้างานเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศทางเข้างานนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมด้านหน้านะครับ สินค้าขายของมากมายเลยนะครับ นี่ก็มากับปักเหลี่ยมนะครับผมปักเหลี่ยม ปักเหลี่ยมครับ
สวัสดีครับผม ไปดูข้างหน้างานครับ สนุกแน่ไม่มีพลาดครับ
วันนี้
ปีนี้ครั้งแรกครับผม
มาทำอะไรครับ
มาครั้งแรกครับ
ทำอะไรครับผม
นะครับกะเพรา
ทำอะไรครับผม
คิวนะครับ
มาเที่ยวครับมาดูคอนเสิร์ตครับผม
ข้าวไก่จิ้มแจ่วนะครับ
สนุกสนุกหน่อยครับ
ครับ
นานๆปีมาครั้งหนึ่งครับ
อ๋อนี่นะครับมีก๋วยจั๊บด้วยนะฮะโอ้โหก๋วยจั๊บอิสลามด้วยนะครับ เหมือนมางานวัดเลยนะ
ใช่ครับผม
ก็เหมือนมางานวัดเลยนะครับผม
นี่ครับ
เหมือนมางานวัดเลย ปักเหลี่ยมบอก
เดี๋ยวรอไปดูข้างในนะครับ จะเป็นยังไงดูกันตามติดต่อกันไปครับ
ดู ดูกันตามติดต่อเฮ้ยดูติดต่อกันตามเฮ้ยตามติดต่อกันไปเฮ้ย
ไม่ใช่แล้วครับ ต่อ
ติดต่อตามเฮ้ย
ติดตามกันต่อไปครับ
ตาม ติดตามกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับผมว่า ข้างในเป็นยังไงใช่ไหม เดี๋ยวเราตามติดกันต่อไป
ต่อไป
โอเคโอเค
ตามครับผม
โอเคตามครับผม โอเคแต่ตอนนี้เดินโคตรเหนื่อยเลยมันไกลมากเลยนะครับผม ไกลมากเลยครับผม
ปวดขาเลยครับเป็นตะคริวกินแล้วครับผม
ครับผมกูเข้าใจแล้วครับว่าทำไมรถมันติดนะฮะโอ้โหมัน สุดยอดขนาดนี้มันเดินไกลขนาดนี้นี่เองนะครับผมโอเคครับผม
จระเข้ครับผมจระเข้นะจระเข้
ขอทุกคนเนี่ยเตรียม
อันนี้
คนเยอะครับ
หลักฐานกันไว้ด้วยนะครับ
คนเยอะไหมครับคุณเหลี่ยม
เยอะมากครับผม
และตอนนี้ใครที่มีสายรัดข้อมือแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามนะครับ สามารถเข้าได้ที่ช่อง re-entry ได้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อแถว
คนเยอะไหมครับ
ครับผม
นะครับ ไม่ต้องไปต่อแถวช่อง
คนเยอะไหม
20 บวกหรือช่องทาง
เยอะมากครับผม
อันนี้เขายืนทำอะไรกันครับยืนรออะไร
ต่างๆนะครับ
อ๋อ ยืนรอคิวต่อแถวเข้าตรวจโควิดครับผม
ท่านสามารถสังเกตได้นะครับท่านมองตรงไปนะครับ ไปที่
ตัวโควิดนะ
ครับผม
ประตูทางเข้าครับ จะอยู่ด้านขวาสุดนะครับ
แล้วเราไปไหนต่อครับ
สามารถ
เราก็
ไปไหนต่อครับ
เข้าไปได้เลยนะครับช่องทางนี้เพื่อการโฟลว์คนที่เร็วขึ้นนะครับ
ไปต่อคิวรอแถว เข้างานครับ
ตรง
ให้
ผมเพื่อ
ไหนครับ
เดินทางนะครับ
ที่จะรับ
ตรงไหนครับ
ไม่ต้องไปเข้า
บัตรข้อมือครับ
ตรงไหนฮะ
ครับผมที่ผมพูดช่องทางนี้ไปสำหรับผู้ที่มีสายรัดข้อมือนะครับ
มันมีตรงนู้นนะตรวจแต่ว่าอันนี้มันใช่แถวหรือเปล่า
ทุกประเภทเลยนะครับ
จะไปหาที่
รอนานยังครับ
ฮะ
รอนานยังครับ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้วครับ แน่นดีอบอุ่นครับผม ใครว่าเขาใหญ่หนาว
หนาวไหมฮะ
กูร้อนตายแล้วนี่
หนาวไหมครับ
หนาวดิครับยืนขาแข็งกันเนี่ย
บอกว่าให้มา
อ๋อ
บอกว่ามาตั้งแต่8 โมงเช้า
ไม่เราจะไม่เต้นแล้วนะครับ เพราะปวดขาหมดแล้วยืนรอ2 ชั่วโมงกว่าปวดขาแล้วไม่มีแรงเต้นแล้ว
เราเข้าไปเราจะไปปูเสื่อแล้วก็นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะผมเตรียมข้าวไข่เจียวไว้แล้ว
อ๋อครับผมเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวนั่งไปกิน
ปูเสื่อ
ข้าวไข่เจียวดูคอนเสิร์ตนะครับวันนี้
ดูคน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 
หาอะไรกินบ้าง
ดูคนครับผมท่านผู้ชมดูคนครับผม
3 ทุ่มพอดี
กูเป็นไทยแล้วครับ เข้ามาได้แล้วครับผมโอ้โหหลังจากที่อึดอัดมานานนะครับผมตอนนี้เป็นไทยแล้วครับผม ขอสัมภาษณ์นะครับความรู้สึกเป็นยังไงครับผม
ก็ช่วงเวลาที่โหดร้ายมากครับผมเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวจะขี้ไม่ได้ขี้
ครับผม ตอนนี้เป็นไทยแล้วนะ
ตอนนี้มาครับ
ตอนนี้เป็นไทยแล้วนะครับผมเป็นไทยแล้วนะครับนี่เป็นไทยแล้วนะครับเป็นไทยแล้ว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 นะครับผม
3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เป็นไทยแล้วนะครับ
เราได้นี้เราเข้างานแล้วนะครับภายใน3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราขับเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ถือว่าเราผ่านด่านสำเร็จแล้วโอเคครับผม ถ้าไม่ติดงานไม่ได้ติดมาฟังจินตลานะไม่มาครับ
ถ้าจินตลาไม่เล่นนะพวกเราไม่มาดูนะเนี่ย
อ๋อ
จินตลาอยู่
โอเค เอาแม่เข้ามา เอาให้เสมอกันให้เสมอกัน
ว่านับ1 2 3เราเป็นไทยแล้วนะ1 2 3เราเป็นไทยแล้ว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน1 2 3เราเป็นไทยแล้ว โยกหน่อยครับโยกหน่อยครับผม คุณมาทำอะไรครับ
ขอแห้งครับซื้อน้ำครับ
ทำอะไรครับผม
เจ๊หวยครับซื้อน้ำครับ
เก๊กฮวย
โอ้ยชื่อ
นี่กระบอกใส่เหล้าหรือเต้าบากูครับเนี่ย
3 ชั่วโมงเต็มๆคอแห้ง
หิวน้ำเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
หิวมาก อยากกินเก๊กฮวย
อยากกินแค่คอแห้งครับคอแห้ง
โอเคครับผม
เราได้โล่นะครับชัยชนะกับการรอคอยเข้ามา3 ชั่วโมงนะครับวันนี้
ฉลองแชมป์ครับผม ประธานเรานะนี่ประธานนะครับผม
เหมือนจะเมา
3 ชั่วโมงครับกว่าจะได้เข้ามานะครับผมโอ้นี่ปาเข้าไป3 ชั่วโมงกว่านะครับผม บรรยากาศภายในงานนะครับผม มองไม่เห็นเลย นะครับก็จะเป็นบรรยากาศฟู้ดทรัคภายในงานนะครับผมเป็นร้าน อาหารนะครับเป็นฟู้ดทรัคนะครับเป็น รถร้านอาหารนะครับที่เข้ามาจำหน่ายกันภายในงานนะครับมีหลากหลายร้านมากเลยทีเดียวนะครับผม ร้านอาหารอร่อยๆนะครับนำมารวมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับผม สำหรับบิ๊กเมาเท่นครั้งที่ 11
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเบิกเงินท่านรองหน่อย เงินหมดครับท่านรอง
อ้าว ครับผม ครับผม
หมดท่านรองครับ
ครับผม ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตภายในงานนะครับผม ในงาน Big Mountain นะครับครั้งที่ 11 นี้นั่นเองนะครับผม แต่ยังไงแล้วก็ ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube ของเราด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมสำหรับ งาน Big Mountain ครั้งที่ 11 นะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนแรกนะครับผมเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะนำค่ำคืนที่2นะครับมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชม กันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับบรรยากาศบิ๊กเมาเท่นครั้งที่ 11 นะครับสำหรับคืนแรกนะครับผมรับชมกันต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวรับชมกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม